เวลาที่บวกพหุนามนะครับ มีสองแบบก็คือบวกแนวตั้งกับบวกแนวนอนนะครับ เดี๋ยวลองทำบวกแนวนอนดูนะครับ ก็ตั้งพจน์ที่มีดีกรีเท่ากันให้ไว้ตรงกันครับ อย่างเช่นดีกรีสี่นี้ x กำลังสี่ เราก็ตั้งไว้ x กำลังสี่ เปลี่ยนสีดีกว่า สีชมพู x กำลังสี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไล่กำลังลงไปนะครับ ไล่ดีกรีลงไปลบ สาม x กำลังสาม บวก x กำลังสอง แล้วก็ตั้งบวก เหมือนบวกเลขแนวตั้งนะครับ ทีนี้ก็เอาพหุนามอีกตัวหนึ่งมาต่อไว้ข้างข้างล่างนะครับ ตั้งดีกรีให้ตรงกัน ดีกรีสามนะครับ ก็ตั้งลบ x กำลังสาม แล้วก็ลบ สอง x กำลังสอง นี่ก็บวก สาม x เสร็จแล้วก็ขีดเส้นขั้นไว้นะครับ แล้วก็ทำการบวกกันได้เลยดีกรีหนึ่งเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวก็คือ สาม x แล้วก็บวกตัวมันเอง ก็คือดึงดึงมาลงมาได้เลยนะครับ ก็บวก สาม x ส่วนดีกรีสองเนี่ยตรงนี้มีหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีก็แปลว่ามีเลขหนึ่งอยู่ หนึ่ง x กำลังสอง ลบสอง หนึ่งลบสองก็ได้ลบ หนึ่ง x นะครับ ก็ได้ลบ x กำลังสอง ส่วนตัวนี้ลบ สาม x กำลังสามกับลบ x กำลังสามก็เป็นลบ สี่ x กำลังสามนะครับ แล้วตัวนี้ไม่มีให้บวกก็ดึงมาเลย x กำลังสี่ก็ได้เป็นคำตอบมาแบบนี้ครับ x กำลังสี่ลบ สี่ x หนึ่งอันนี้นะครับ ส่วนถ้าบวกแนวนอนก็บวกได้เลยนะครับ ไม่ต้องเขียนแบบนี้ ถ้าเห็นพหุนามนี่ก็จับบวกกันได้เลย เพียงแต่เลือกดีกรีที่เท่ากัน เลือกพจน์ที่ดีกรีเท่ากัน หรือเขาเรียกว่าหรือเรียกว่าพจน์ที่คล้ายกันนะครับนำมาบวกกันก่อน อย่างเช่น x กำลังสี่มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็มาเขียนได้เลย x กำลังสี่ x กำลังสามมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับลบสามกับลบ x ก็เป็นลบ สี่ x กำลังสามพจน์ที่เป็นดีกรีกำลังสองก็มีสองตัวคืออันนี้หนึ่งอันนี้ลบสองก็เป็นลบ x กำลังสองส่วนที่เป็นดีกรีเดียวดีกรีหนึ่งก็คือตัวนี้ตัวเดียวก็คือบวก x บวก สาม x ก็ได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันก็คือใช้แบบบวกแนวนอนนี่แหละครับ ไม่ต้องตั้งง่ายดี เพราะว่าดูพอดูเอาก็พอจะเห็นนะครับ หนังสือฝรั่งหลายเล่มก็มักจะใช้แนวตั้งก็แล้วแต่ชอบนะครับ โอเค ลองดูอันนี้ครับ จะทำแนวนอนแล้วกันนะครับ พจน์ที่คล้ายกับ x กำลังสี่มีหรือเปล่าไม่มีแล้วก็ดึงมาเลย สาม x กำลังสี่ พจน์ที่เป็น x x กำลังสามมีอันนี้ลบสองกับหนึ่งก็เป็น ลบ x กำลังสาม ครับลบสองกับบวกหนึ่ง พจน์ที่เป็นกำลังสอง มีหนึ่ง มีลบสี่กับลบสอง รวมกันก็เป็นลบหก x กำลังสอง มารวมกันนะครับ ที่เป็น x เฉยๆก็มีแต่ลบ ห้า x ก็ได้เป็นคำตอบมาแบบนี้นะครับ การบวกก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็ดูที่สัมประสิทธิ์ข้างหน้า อย่างนี้ ลบสามลบสองกับ หนึ่ง เอามารวมกันก็คือลบสองบวกหนึ่งได้เลยนะครับลบสองบวกกับหนึ่งได้เลย การบวกก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับลบสองบวกหนึ่งก็ได้ลบหนึ่ง ก็จะได้เป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูการลบนะครับที่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายข้างในนิดนึงโอเคสวัสดีครับ